สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปดูโรงแรมกลางเซี่ยงไฮ้ที่เดินทางสะดวกใกล้สถานี subway ติดย่านช้อปปิ้งชื่อดังอย่างถนนหนานจิง และใกล้แลนด์มาร์คสำคัญอย่าง The Bund เพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นค่ะ ที่นี่ก็คือ JI Hotel สาขา Shanghai The Bund Jiujiang Road ค่ะ เราจองผ่านทริปมานะคะ จองเป็นห้อง Family เข้าพักได้ 3 คน ราคาตกคืนละ 5,500 บาท คะแนนรีวิวก็ดีเลยทีเดียว ตำแหน่งที่ตั้งของโรงแรมก็อยู่ในทำเลที่ดีมากๆ ใกล้สถานที่ที่ต้องการจะไปทั้งนั้น เอาล่ะ จองเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปโรงแรมจริงๆกันเลยค่ะ จะนั่งดีดี้จากสนามบินมาเลยก็ได้ค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง ประมาณ 150 กว่าหยวน หรือนั่ง subway จากสนามบินผูตง ไลน์ 12 นั่งยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนสาย 17 สถานี ไปลงที่สถานี East หนานจิงโรดใช้เวลา 59 นาที ราคาเพียงแค่ 7 หยวนถูกมากๆค่ะ หรือจะลองประสบการณ์รถไฟความเร็วสูงอย่าง Maglev ที่ใช้เวลาเพียงแค่ 8 นาที ก็จะถึงสถานีปลายทาง หลงหยางโรด ราคา 50 หยวน ถ้าโชว์ boarding pass ตอนซื้อที่เคาน์เตอร์จะเหลือ 40 หยวนค่ะ จากนั้นค่อยไปต่อ subway line 12 อีก 6 สถานี ราคา 4 หยวน ใช้เวลา 16 นาที ก็จะถึงสถานี East หนานจิงโรดค่ะ เดินออก Exit 2 จะทะลุผ่านห้าง Henderson Metropolitan ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะโผล่ที่หน้าห้างแบบนี้ มองไปทางขวาจะเจอ Pop Mart เลยค่ะ ข้ามถนนตรงหน้า Pop Mart เลี้ยวขวา เดินไปจนถึงมุมตึก แล้วเลี้ยวซ้าย จะแอบเห็นหอไข่มุกอยู่ไกลๆแบบนี้ แล้วโรงแรมก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ หน้าโรงแรมไม่มีป้ายชื่อภาษาอังกฤษนะคะ จำรูปหน้าตึกไว้เลยค่ะ ล็อบบี้ตกแต่งสวยงามสะอาดตา พนักงานพูดภาษาอังกฤษได้เล็กน้อย เราโชคดีมากที่มาก่อนเที่ยง แต่สามารถเช็คอินได้ห้องเลย แม้ว่าจริงๆแล้วจะเช็คอินได้คือหลังบ่าย 3ค่ะ ในตึกจะมีลิฟต์แค่ตัวเดียว ค่อนข้างเก่า ตอนเปิดจะเสียงดังแอดนิดนึงนะคะ พวกเราได้ห้องพักที่ชั้น 6 ห้องขนาดใหญ่พอสมควร อยู่กัน 3 คนได้แบบไม่อึดอัดค่ะ มีเตียง queen size 1เตียง และเตียงเล็ก 1 เตียง มีปลั๊กไฟทั้งแบบปลั๊กและ USB ที่หัวเตียง มีไฟอ่านหนังสือที่หัวเตียงทั้งสองฝั่ง มี slipper ให้ครบ 3 คู่ มีน้ำเปล่าให้วันละ 3 ขวด มีกาต้มน้ำ ตู้เย็น ทีวีจอใหญ่สะใจ แต่ไม่ได้ดูเลยค่ะ พื้นที่ปลายเตียงสามารถกางกระเป๋าเดินทางได้พร้อมกัน แล้วยังเหลือที่ไว้เดินได้อยู่เลยค่ะ ข้างๆเตียงจะมีโซนที่นั่งเล็กๆ มีโต๊ะชา มีชุดชงชาพร้อมใบชา และลูกอมกระต่ายชื่อดังเตรียมไว้ให้ ตรงนี้มีการ์ดวางไว้ให้ด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นโปสการ์ดหรือเปล่า อ่างล้างหน้าจะอยู่ตรงประตูทางเข้า กระจกใหญ่สะใจมาก มีไดร์เป่าผมให้ ข้างๆตรงนี้จะเป็นราวแขวนผ้า มีไม้แขวนเสื้อให้นิดหน่อย แล้วก็มีที่วางของตรงนี้ ซึ่งเอาไว้นั่งใส่ถุงเท้ารองเท้าได้ ห้องน้ำเป็นประตูกระจกเหมือนจะ see-through แต่จริงๆแล้วจะทึบตั้งแต่ช่วงหัวลงมาเลย โถชักโครกเป็นระบบอัตโนมัติ ห้องน้ำมี rain shower ให้ด้วย อาบสะใจมากค่ะ มีแชมพูกับสบู่ให้ แต่ว่าไม่มี conditioner นะคะ ห้องนี้จะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆ ที่เปิดแง้มๆได้นิดหน่อย ตอนจองในแอปเขียนว่าไม่มีหน้าต่างนะคะ แต่ว่ามาถึงจริงก็มีเฉยเลย ภายนอกห้องพักสะอาดดีค่ะ แต่ว่ากลิ่นบุหรี่แรง ซึ่งก็แรงทั้งเมืองค่ะ เข้าใจได้ว่ายากที่จะจัดการ มีห้อง laundry ด้วยค่ะ แต่ว่าจะเปิดแค่เฉพาะ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ หน้าโรงแรมออกมาก็จะเจอหอไข่มุกเลย เดินไปที่ the bund ได้ห่างออกไปแค่ 500 เมตร ถนนหนานจิงก็ถัดไปแค่ถนนเดียว เดินเที่ยวหรือช้อปปิ้งเหนื่อยก็กลับมาพักขา หรือแวะเอาของมาเก็บก่อนได้ หน้าโรงแรมก็เห็นมีรถบัสวิ่งผ่านหลายสายค่ะ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ประทับใจแล้วก็คุ้มค่ามากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ